ว้าวบุ๋ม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  สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์ซันซิลค่ะ เอ๊ะสไลม์ซันซิลเป็นยังไงนั้นนะคะวันนี้อุปกรณ์มีแค่3อย่างเท่านั้นนะคะนี่รีนิวค่ะ แล้วก็มีกาวใสค่ะ3อย่างนี้จะทำแล้วเป็นสไลม์หรือเปล่าจะมาทดลองให้ดูเนาะเพราะว่าน้องคนนึง ส่งมาให้ดูนะคะชื่อน้องเมอร์ลี่ค่ะขอบคุณเมอร์ลี่มากเลยนะคะที่แชร์มาให้เนาะไปถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาซันซิลใส่เข้าไปในขวดตามคลิปเลยนะคะใส่เข้าไปประมาณหนึ่งเนาะซันซิลวันนี้ Papapha ใช้สีม่วงในคลิปใช้สีส้มปกคลิปใช้สีชมพูเพราะฉะนั้น คาดว่าคงจะใช้อะไรก็ได้นะคะใส่น้ำให้เต็มๆเลยค่ะ เต็มแต่ว่า Papapha คิดว่าน้ำเต็มไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่ามันเป็นแบบ ละลายหายไปกับสายลมและแสงแดดค่ะใส่แค่กึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เขย่าให้เขาเกิดฟองแหละทุกคนนึกออกไหมให้ฟองเยอะๆเลยอะ พอเราเช็คนะคะฟองเขาจะค่อยๆกลืนเห็นไหมค่อยๆกลืนน้ำเขาจะค่อยๆหมดไปค่ะโอ้ยแล้วก็ใส่กาวก่อน Papapha จะเทลงไปกาวไปประมาณสัก ท่วมๆค่ะประมาณนี้โอเค แล้วเราก็จะเทฟองลงไปหมดเลยนะคะทุกคน นี่ว้าวบุ๋ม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 เห็นปะน้ำค่อนข้างเยอะนะต้องใส่กาวอีกส่วนหนึ่งโอ้โห ฟองเยอะมาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรพยุงเลยนะคะมีแค่ซันซิล Papapha คิดว่าไม่น่าจะได้นะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่า นี้นะคะสีที่เราไม่ค่อยได้ทำก็คือสีม่วงนะคะให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึงค่ะ สักหนึ่งหยดพอ <laughs> หนึ่งหยดพี่ว่า คนเลยนะคะให้เขาเข้ากันอุ้ยสีม่วงทำไมเหมือนมีสีฟ้าติด ว้าววันนี้สีม่วงสวยจัง สีม่วงบอกไม่ต้องชม นี่นะเราก็จะคนให้เขาแบบฟองกับกาวเข้ากันแค่นั้นเองค่ะทุกคนที่ทุกคนคนเข้ากันแล้วนะคะก็จะถึงนาทีระทึกแล้วนั่นก็คือการใส่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ลงไปนะคะพี่พาว่าไม่ได้อะทุกคนว่าได้ไหมอะฉีดไปทีนึง เฮ้ยได้ไหม <laughs> คือเราต้องใช้เยอะมากเลยนะถ้าจะทำแล้วเป็นอะไม่มีทางอะ จริงเนี่ยเขาผสมบอแรกลงไปในน้ำยาล้างตาหรือเปล่า หลอกแล้วเนี่ยไม่ได้ทุกคนไม่มีความรู้สึกถึงความแบบว่ามันจะเป็นเลย นานๆจะทำคลิปเฟลนะก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ย คือถ้าเป็นแบบนี้นะใส่เบกกิ้งโซดาเป็นค่ะทุกคนแต่ถ้าใส่แค่น้ำยาล้างตาอย่างเดียวไม่เป็นแต่ถ้าใส่ลักอาจจะเป็นค่ะ ถ้าใส่ซันซิลอย่างเดียวไม่น่าจะเป็น บอกแล้วนี่อุปกรณ์3อย่างเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่เป็นนะคะทุกคนลองอย่างนี้เลยดูเดี๋ยวเราลองใส่บอแรกดูว่าจะเป็นไหมถ้าสมมุติเรามโนว่าอันนี้คือแบบ เป็นบอแรกอะไรอย่างนี้นะหรือเราจะลองใส่เบกกิ้งโซดาดูไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองเบกกิ้งโซดาดู ลองทั้งบอแรกทั้งเบกกิ้งโซดาไม่ได้นะคะเจ๊พา อ่ะเอาเบกกิ้งโซดาโรยๆนะคะทุกคน แต่ว่าต้องใส่เยอะอยู่ดีค่ะ นี่เห็นไหม จับตัวนะจับตัวนะคะใส่เบกกิ้งโซดาแล้วจับตัวนะคะจะพูดเลย นี่เห็นไหมเป็นก้อนๆนี่ใส่เข้าไป เห็นไหมมันต้องมีอะไรแบบช่วยพยุงทุกคนดู นี่เป็นก้อนตรงนี้นิดนึงแต่ว่าเนื้อเขาจะออกมาไม่ค่อยโอเคหรอกทุกคนเชื่อเจ๊ใส่เบกกิ้งโซดาตอนนี้ก็คือไม่ได้เพราะว่าเราต้องคนเบกกิ้งโซดาลงไปก่อนแล้วค่อยใส่น้ำยามันถึงจะเป็น step เดียวเนาะ ขอใส่บอแรกเลย ขอใส่บอแรกเลยนะคะเดี๋ยวคนให้ดูนี่นะใส่บอแรกแล้วเป็นอย่างนี้ โอ้เป็นสไลม์นะทุกคน คนให้เขาเข้ากันให้หมดก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ ว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะทุกคน Papapha ใส่น้ำลงไปอีกนะคะก็เลยเป็นเนื้อแบบเยลลี่เลยดูเป็นเยลลี่เคียวโฮเลย <laughs> เป็นเนื้อเยลลี่เลยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดาด้วยค่ะเขาจะเป็นตัวตัวอย่างนี้ถ้าใส่เบกกิ้งโซดานี่ถ้าใครเคยทำเนาะจะรู้เลยว่าจะเป็นตัวตัวแบบนี้คือจะแข็งแค่แบบแค่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ล้นทะลักออกเลยนะ <laughs> ล้นทะลักออกถ้วยออกหมดเลยจ้าเจ๊พา ก็ถือว่าคลิปนี้ fail นะคะทำไม่สำเร็จค่ะ ก็สามารถแชร์กันมาได้นะคะเป็นลิงก์เนาะถ้าอยากให้ Papapha ลองทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะมีขายที่ Shopee Line แอดแล้วก็จะมีที่ Lazada ด้วยนะคะแต่ว่าเราจะ pre-order กันในวันที่ 10 นี้นะคะกดสั่งได้เลยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆค่ะนี่